ครับหลวงปู่เทพโลกอุดรมีจริงไหมครับ
ไม่รู้จะไม่เคยเห็น คนเราก็แปลกนะที่ไปเชื่อสิ่งที่ตัวเองไม่เห็นไม่รู้ นี่คือความผิดพลาดเลยนะจะไปตามหาทำไมไม่ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยมันก็แปลกนะจะไปค้นหาทำไมค้นหาตัวเองสิมีแล้วจะมีประโยชน์อะไรจากเราจากเราได้อะไร จริงไหมทำไมต้องไปสงสัยอ่ะถึงมีหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านก็จะช่วยอะไรเราได้เอาไม่ว่ามีใครก็ตามใครจะไปช่วยเราได้เอาจะเหาะเหินเดินอากาศมาเอาช่างเขาสินกมันก็บินได้อยู่ไม่ใช่อ่ะแต่มันก็แปลกนะพระอรหันต์อะไรละรอบละล่อถ้าเป็นอย่างนั้นกูก็ไม่เอาละ
เขาก็ว่ามาสอนพระกรรมฐานในป่าครับ
มาสอนทำไมเอาทำจากไหนมาสอนตัวเองก็ยังไม่มีตัวตนอยู่ยังรับๆล่อๆอยู่ใครจะมาสอนใครได้มันใช่นิมิตเสียงแล้วมันถึงบ้าอยู่ไงจริงๆบางทีก็มีเสียงหลวงปู่นั้นเทวดาองค์นี้พระอรหันต์องค์นี้มาสอนเนี่ยมันถึงบ้าอยู่นี่มีพระองค์หนึ่งครูบาสิทธิ์เนี่ยอยู่ดีๆกลางคืนมามีเสียงมาสั่งแล้วเทวดาเป็นพระอรหันต์แล้วมาสั่งให้ถอดผ้าแล้ว พระอรหันต์